สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคน คลิปนี้นะครับผมจะสอนทำสตูเนื้อ ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ส่วนผสมในการทำสตูเนื้อ เนื้อเนี่ย คุณจะใช้เป็นส่วนไหนก็ได้นะครับ จะใช้เป็นสันคอ ซี่โครง หรือว่าน่องลาย ที่ผมใช้วันนี้เนี่ยผมใช้เป็นเนื้อซี่โครง เลือกที่แทรกทั้งเอ็นและมัน มะเขือเทศ มะเขือเทศปั่น มะเขือเทศ มะเขือเทศตรงส่วนนี้คือมะเขือเทศหั่นเต๋า หอมหัวใหญ่ หอมแขก หอมแขกหั่นฝอย มันฝรั่ง หั่นเป็นเต๋าใหญ่ คุณปอกเปลือกเสร็จแล้ว คุณล้างแล้วก็หั่นนะครับ พอหั่นเสร็จแล้วคุณก็แช่น้ำไว้ แครอท แครอทก็หั่นเป็นแว่นใหญ่ๆเนาะ มาซาล่า พริกผงอินเดีย เกลือแกง น้ำมันเนย น้ำตาลปี๊บ น้ำเปล่า ใบกระวาน เริ่มทำสตูเนื้อ จุดไฟใช้ไฟอ่อน จากนั้นใส่น้ำมันเนย ประมาณ1 นาทีนะครับ พอน้ำมันเนยละลายก็ใส่หอมแขก จากนั้นก็ผัด ใส่ใบกระวาน ผัดมาได้10 นาทีนะครับ ตอนนี้หอมแขกก็เหลืองแล้ว เราก็จะใส่เนื้อ แล้วก็ผัด พอใส่เนื้อลงมาแล้ว ผัดคลุกเข้ากันแล้วเนี่ย เราจะต้องปิดฝาไว้นะครับ แล้วระหว่างที่ปิดฝา คุณกะเวลาประมาณ2 นาที คุณก็เปิดฝาแล้วคน ปิดฝาไปได้10 นาทีนะครับ ตอนนี้เนื้อก็ใช้ได้แล้วเนาะ สีของเนื้อเปลี่ยน เราก็จะใส่พริกผงอินเดีย มาซาล่า เกลือแกง น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผัดคลุก ใส่มะเขือเทศปั่น แล้วก็ผัด พอผัดคลุกเข้ากันแล้ว เติมน้ำ จากนั้นปิดฝา แล้วปิดฝาให้สนิทเนาะ จากนั้นเร่งไฟไปใช้ไฟกลาง รอให้เดือด พอหมุดเด้งขึ้นมาแล้ว เราจะเบาไฟ ใช้ไฟอ่อนนะครับ จับเวลา 50 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ครบ 50 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะปิดไฟเนาะ จากนั้นเราจะช่วยระบายความร้อน พอระบายความร้อนเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดฝานะครับ จากนั้นจุดไฟ ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง ใส่แครอท หอมหัวใหญ่ มันฝรั่ง มะเขือเทศ คนให้เข้ากัน จากนั้นปิดฝา แล้วก็ล็อกให้สนิท พอปิดฝาแล้วเราจะรอให้เดือดนะครับ พอเดือดเนี่ยก็เหมือนเดิมเนาะ หมุดจะเด้งขึ้นมา พอหมุดเด้งขึ้นมาแล้ว เบาไฟไปใช้ไฟอ่อน จับเวลาอีก 20 นาที ตอนนี้ครบ 20 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะ ปิดไฟกันเนาะ จากนั้นระบายแรงดัน เดี๋ยวพอแรงดันหมดเนี่ย หมุดก็จะจมลงไป ก็เปิดฝาหม้อได้ ตอนนี้ระบายความร้อนหมดแล้วนะครับ หมุดก็จมลงไปแล้ว เราก็จะเปิดฝาหม้อ สีสวยมากเลยครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับสตูเนื้อ จะให้ดูความเปื่อยของเนื้อเนาะ ใช้ช้อนตัดได้เลย ชิมเนี่ย ผมก็จะชิมกับโรตีปลาแย ให้ดูโรตีปลาแยนะครับ ความนุ่ม ม้วนให้ดู อันนี้เพิ่งทำเสร็จเนาะ ร้อนๆ นุ่มมากครับโรตีปลาแย เดี๋ยวชิมกับสตูเนื้อ ชิมนะครับ ผมจะชิมกับเนื้อ เนื้อเนี่ย เราตุ๋นมาจนเปื่อยหมดแล้วเนาะ ยุ่ยหมดแล้ว สตูเนื้อนะครับ รสชาติเนี่ย จะมีรสชาติ เปรี้ยวๆหวานๆ หอมเครื่องเทศนิดๆนะ กินกับโรตีปลาแยแล้ว กลมกล่อมอร่อยมากๆครับ ลองทำดูนะ เครื่องเทศทุกอย่าง ทั้งพริกผงอินเดีย มาซาล่า ผงกะหรี่ ขมิ้นผง มีขายในเพจนะครับ ตลอดจนพวกเครื่องไม้เนาะ สำหรับคนที่ชอบกินแกงกะหรี่ อยากทำแกงกะหรี่เป็น อยากทำแกงกะหรี่ได้อร่อย อยากทำกินเอง หรือทำเป็นเมนูเพิ่มในร้านของคุณ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะเริ่มที่ไหน ผมขอเสนอคอร์สทำแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง เมื่อคุณเรียนแล้วจะทำให้การทำแกงกะหรี่เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ เนื้อหาคอร์สแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง สอนทำแกงน้ำมันเนื้อ แกงกะหรี่ไก่ แกงกะหรี่แพะ แกงดาน ถั่วเขียวเล่าเปลือก แกงมัสมั่นเนื้อ แกงมัสมั่นไก่ แกงกรูหม่าเนื้อ แกงกรูหม่าไก่ โรตีนาน ข้าวเนย พิเศษของแถม สอนหุงข้าวบริยานี่ สอนทำอาจาดโยเกิร์ต อาจาดแตงกวา น้ำพริกมะเขือเทศ คอร์สทำแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ คุณจะเรียนตอนไหนก็ได้ ดูซ้ำกี่รอบก็ได้ สงสัยตรงไหน inbox ถามได้ตลอด ทั้งหมดนี้ราคา 990 บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ 499 บาท สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจครูลิฟชารีฟคาน ดาดูเค สวัสดีครับ